อุณหภูมิสูงขึ้น พยากรณ์ของเทศบาลนครขอนแก่นเขาบอกว่าจะสูงถึง 43 องศา สวัสดีจ้าเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆคน มาทักทายเพื่อนๆด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้น แต่เราจะไม่ทำให้ใจของเราร้อนไปตามอุณหภูมินะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็อยู่แต่ในบ้านหาที่ร่มๆ เปิดพัดลมเย็นๆ อาบน้ำให้สบายใจ ทาแป้งเย็นเข้าไว้ใจเราก็จะได้เย็นๆไม่ร้อนตามอุณหภูมิที่สูงขึ้น และก็พยายามดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเราขาดน้ำ ถ้าออกไปไหนนอกบ้านก็พกร่มไปด้วยนะจ๊ะ เพื่อกันแดดกันลม เขาว่าโควิดกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นก็ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิดและฝุ่นละออง อีกอย่างหนึ่งก็คือเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือบ่อยๆจ้าช่วยป้องกันได้ เอาละค่ะ เรามาทักทายเพื่อนๆ ด้วยความห่วงใยขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้า